交换我余生所有欢喜。
ฟูสินกุ้ย ตัดความสัมพันธ์กับข้าแล้ว จือฟางก็ไม่ต้องการแม่คนนี้ ก็นั่งรถม้าอยู่หลายคืน อยากกลับบ้านแม่ที่เต๋อชิง พอข้ากลับไปถึงหมู่บ้าน เห็นบ้านท่านแม่ถล่มไปตั้งนานแล้ว ข้ารู้สึกว่าตัวข้าไม่เหลืออะไรแล้วข้าก็เลย <coughs> กระโดดแม่น้ำ ฟูสินกุ้ยเขาหลอกข้าว่า จะรับจือฟางไปเป็นลูกบุญธรรมเพื่อบังหน้า ข้าก็หลงคิดว่าเป็นเรื่องจริง เขาคิดไม่ถึงว่าข้าจะรู้เรื่องเขากับเถาซื่อ ชายโฉดหญิงชั่วมั่วโลกี พวกเขาเนี่ย ลักลอบเป็นชู้กันมาครึ่งปีกว่า ตีให้ตายเขาก็ไม่ยอมรับ ฟูสินกุ้ยยังพูดว่าข้าริษยาทำตัวพาล ไม่เคารพสามีใส่ร้ายป้ายสีข้า เขาเขียนหนังสือหย่าให้ข้าตรงนั้น ลูกชายที่ข้าเบ่งด้วยความยากลำบากถึง2 วัน ตอนที่ข้ายากจนยอมหิวจนเป็นลมยังดีกว่ายังไงก็ไม่อาจแบกอาหารส่วนของลูกชายมาได้ เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการข้า เขาบอกว่าไม่ต้องการข้า เขาทุบตีด่าข้าข้าก็ยอมแล้ว ผู้จือฟางเขา ไม่คิดว่าลูกชายที่ข้าคลอดจะยอมให้เถาซื่อเป็นแม่ และชีวิตข้า ยังจะมีความหมายอะไร
ไม่มีความหมายได้เหรอ เจ้าชื่อซุนซานเหนียง ไม่ได้เป็นเพียงแม่ของฟู่จือฟาง มีคุณธรรมใจดีกับผู้คน ทั้งมีฝีมือทำขนมอร่อย อาหารเลิศรสน้ำแกงชั้นดี เพื่อนบ้านต่างรู้เจ้ามีคุณธรรมจิตใจงดงาม ชอบช่วยเหลือผู้คน จะว่าไปไม่มีใครในใต้หล้า ที่ไม่ยอมรับพ่อแม่หรอก ข้าก็เห็นจือฟางเติบโตเช่นกันเฮ้ย เด็ก10 กว่าขวบ เป็นช่วงเวลาที่ห่วงเล่น ข้าว่า อาจจะเป็นเถาซื่อที่เอาของอร่อยและของเล่นอะไรหลอกล่อเขา ถึงได้พูดจาเหลวไหล
ไม่ใช่หรอก จือฟางบอกว่าไม่ได้พูดเพราะความโกรธเขาพูดเพราะเกลียดข้า ข้าก็ไม่รู้ว่าเขาเริ่มเกลียดข้าตั้งแต่เมื่อไหร่เขาบอกว่าเขาเกลียดข้าเกลียดข้าที่เอาแต่ให้เขาเรียนหนังสือเกลียดข้าที่เอาแต่อยากให้เขาช่วงชิงเกียรติยศมาให้ข้า เรื่องนี้ข้าผิดเอง ข้าจะต้องผิดแน่ ข้าจะต้องทำกรรมชั่วในชาติที่แล้ว ในชาตินี้สวรรค์ถึงได้ลงโทษข้าแบบนี้ไง ฟู่สินกุ้ยคนนั้นตอนที่เขาตบแต่งข้ายากไร้ไม่มีแม้แต่เงินค่าสินสอด เป็นข้าที่วันๆฆ่าหมูแทนคนอื่น เฝ้าเก็บหอมรอมริบให้เขาทีละเล็กละน้อยต้องเก็บเอามา2 ปีถึงจะรวบรวมจนครบทั้งก้อนเงินทั้งก้อนกายเข้าไปทั้งหมดเอาไปเป็นเงินทุนเพื่อทำการค้า ตอนนี้เขาร่ำรวยแล้วไงถึงได้เปลี่ยนไปคิดในรคุณก่อนลืมหมดแล้วว่าข้าฆ่าหมูอยู่ถึง2 ปีใช้ชีวิตยังไงบ้าง ทำไมตอนแรกก็ถึงยอมแต่งกับเขา แถมยังคลอดลูกในรคุณให้เขา ข้ารู้นานแล้วว่าชาตินี้เกิดมาเพื่อทนทุกข์ เหตุใดก็ยังต้องมีชีวิตอยู่ด้วยทำไม